เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
ลิง หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการหนังผีวิดีโอเก่ากันอีกเช่นเคยนะครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของภาพยนตร์สยองขวัญในอดีต หนังเก่า หนังแปลก หนังหาดูยากที่ผมได้รวบรวมข้อมูลนำมาเล่ามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน และสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมขอนำเสนอภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เรื่องราวของเจ้าลิงขี้อิจฉาจนเกิดอาการดุร้ายบ้าคลั่ง มันฉลาด มันรวดเร็ว มันไล่ล่าฆ่าผู้คน แม้กระทั่งเจ้านายของมันเอง ไอ้ลิงตัวนี้มันไม่ใช่ลิงธรรมดา แต่ว่ามันเป็นลิงจากนรก พบกับเรื่องราวตื่นเต้นระทึกขวัญทั้งหมดนี้ได้ในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า ลิ้ง ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยลอนดอน นักศึกษาสาวที่ชื่อเจนเชส ได้เข้าเรียนในหลักสูตรมนุษยวิทยา โดยมีด็อกเตอร์สตีเวนฟิลลิป เป็นอาจารย์ผู้สอนหลักสูตร ด้วยเนื้อหาการเรียนการสอนที่เป็นประโยชน์ ที่สอนเกี่ยวกับสัตว์ในตระกูลไพรเมทหรือวานร นั่นทำให้เจนเกิดความสนใจ และอยากศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาวานรวิทยา และด้วยความมุ่งมั่นเธอจึงเสนอตัวเป็นผู้ช่วยของด็อกเตอร์ฟิลิป เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในช่วงปิดเทอมปลายภาคฤดูร้อน
ฉันมีบ้านอยู่ที่ริมทะเล ฉันต้องการผู้ช่วย
อย่างที่บอกค่ะหนูอยากทำงานกับคุณเท่านั้นเองอะ
อีกสองสามอาทิตย์พบกันก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
เมื่อเจนได้เดินทางไปยังคฤหาสน์ของด็อกเตอร์ฟิลิปเธอได้พบว่ามันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่รายล้อมด้วยเนินเขาและชายทะเลอันงดงาม และที่นั่นเองเจนได้พบกับลิงอุรังอุตังแสนรู้ตัวหนึ่งที่ชื่อลิ้งซึ่งด็อกเตอร์ฟิลิปได้รับเลี้ยงมันมาจากคณะละครสัตว์ ลิ้งเป็นลิงที่แตกต่างจากลิงทั่วไปมันชอบแต่งกายด้วยชุดสูทเหมือนมนุษย์และทำตัวราวกับเป็นพ่อบ้านผู้ดูแลคฤหาสน์ นอกจากลิ้งแล้วคฤหาสน์หลังนี้ยังมีสมาชิกอื่นอีกสองตัวได้แก่อิมชิมแปนซีจอมซุกซนและวูดูชิมแปนซีตัวเมียผู้เป็นแม่ของอิมซึ่งลิงแต่ละตัวนั้นล้วนมีบุคลิกและพฤติกรรมที่แตกต่างกัน โดยเจ้าลิงมันเป็นลิงที่มีนิสัยขี้อิจฉามันมักจะคอยแกล้งลิงตัวอื่นๆอยู่เสมอ และนอกจากนั้นลิงยังมีนิสัยที่แปลกประหลาดมันชอบเล่นกับไฟคลั่งไคล้การจุดไม้ขีดไฟและสูบบุหรี่ซิก้าอยู่เป็นประจำ ในขณะที่อิมชิมแปนซีเด็กวัยหกขวบที่มีความเฉลียวฉลาดเทียบเท่ากับเด็กประถมมันเรียนรู้เร็วและเข้าใจสิ่งต่างๆที่มนุษย์สอนมันได้อย่างน่าทึ่ง ส่วนวูดูชิมแปนซีแก่เพศเมียกลับมีนิสัยดุร้ายและก้าวร้าวทำให้ด็อกเตอร์ฟิลิปต้องขังมันไว้ในกรงเพื่อความปลอดภัย อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ด็อกเตอร์ฟิลิปกำลังฝึกฝนอิมให้เชื่อฟังคำสั่งแต่เจ้าลิงตัวแสบกลับไม่ยอมทำตามมันเอาแต่ส่งเสียงร้องลั่นปีนป่ายไปทั่วห้องอย่างสับสนอลหม่าน ขณะที่เจ้าลิงมันเฝ้ามองเหตุการณ์ซ้ำๆทุกวันด้วยความเบื่อหน่ายที่ต้องมาเห็นด็อกเตอร์ฟิลิปบังคับขู่เข็นพวกมันเช้าเย็นก็สุดจะทนมันจึงตัดสินใจเดินไปเปิดกรงวูดูแม่ของอิมและทันทีที่กรงเปิดออกเจ้าลิงสามตัวได้ขยับเข้ามาล้อมด็อกเตอร์ฟิลิปเอาไว้ พวกมันไม่สนใจคำสั่งของเขาอีกต่อไปพวกมันต้องการปลดแอกจากการกดขี่และเป็นอิสระโดยที่ไม่ต้องเป็นทาสของมนุษย์ ในตลอดทั้งวันเจนไม่พบตัวด็อกเตอร์ฟิลิปและรถของเขาก็หายไปเธอจึงคาดเดาเอาว่าด็อกเตอร์ฟิลิปอาจจะขับรถไปทำธุระในเมืองก็เป็นได้ แต่เมื่อเจนกลับเข้ามาที่ห้องครัวเธอกลับพบเจ้าลิงที่กำลังนั่งเล่นไม้ขีดไฟอยู่หน้าเตาแก๊ส ด้วยความตกใจเธอจึงดุเจ้าลิงจอมซนก่อนจะลงไปปิดวาล์วแก๊สที่ห้องใต้ดินทันที แต่เพียงไม่นานหลังจากละสายตาจากเจ้าลิงจอมป่วนเจ้าลิงมันก็แอบเอาโทรศัพท์บ้านเข้าไปอบในเตาไมโครเวฟจนละลาย ทำให้วันนั้นทั้งวันกลายเป็นวันที่แสนปวดหัวของเจนเพราะต้องคอยรับมือกับความวุ่นวายที่เกิดจากการกระทำของเจ้าลิงตัวแสบ ต่อมาในคืนนั้นขณะที่เจนกำลังนอนหลับเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงร้องประหลาดดังมาจากห้องทำงานด็อกเตอร์ฟิลิป เมื่อเจนรีบเข้าไปดูเธอกลับพบอิมที่ถูกขังอยู่ในห้อง แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อได้พบว่าวูดูแม่ของอิมถูกฆ่าตายและยัดศพเอาไว้ในตู้ วันรุ่งขึ้นเจนตัดสินใจเดินทางเข้าเมืองเพื่อตามหาตัวด็อกเตอร์ฟิลิปโดยในระหว่างเส้นทางที่ตัดผ่านชนบทอันเงียบสงบเจ้าลิงก็ยังแอบเฝ้ามองและคอยเดินตามเธออยู่ห่างๆ
ลิงกลับบ้านไป
แต่เมื่อเจนเดินมาถึงบริเวณโค้งเนินเขาจู่ๆเธอก็ถูกสุนัขดุร้ายตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่และพยายามวิ่งไล่กัดเธอ แต่ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นเองเจ้าลิงก็ปรากฏตัวขึ้นมันกระโจนร่างพุ่งเข้าใส่สุนัขตัวนั้นและฆ่ามันด้วยมือเปล่า เมื่อเจนกลับมาถึงคฤหาสน์อย่างปลอดภัยเป็นเวลาเดียวกันที่เดวิดแฟนของเธอโทรศัพท์ติดต่อมายังคฤหาสน์โชคดีที่โทรศัพท์อีกเครื่องบนชั้นสองยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติแต่เมื่อเดวิดพูดสนทนากับเจนได้ไม่นานนักเจ้าลิงก็ปีนป่ายขึ้นไปตามเสาโทรศัพท์ก่อนจะกระชากสายโทรศัพท์จนขาดสะบั้นและดูเหมือนมันกำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ที่นั่นถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เช้าวันรุ่งขึ้นชายที่ชื่อไบลี่ได้เดินทางมาที่นั่นเพื่อซื้อตัวลิงตามที่เขาได้ตกลงซื้อขายกันไว้กับด็อกเตอร์ฟิลิปแต่เจนพยายามขัดขวางและขอให้รอการยืนยันจากด็อกเตอร์ฟิลิปก่อน อย่างไรก็ตามไบลี่ไม่สนใจคำพูดของเจนและยืนยันจะพาตัวลิงไปให้ได้แต่ทันใดนั้นเองลิงก็ปรากฏตัวขึ้นและอาละวาดมันโจมตีรถของไบลี่จนเขาต้องรีบขับรถเผ่นหนีออกไป ในช่วงบ่ายวันเดียวกันลิงเอาแต่แกล้งอิมจนถึงขั้นจับอิมไปขังไว้ที่บ่อน้ำ เจนโกรธมากที่เห็นอิมถูกแกล้งเธอจึงดุด่าลิงอย่างหนักและสั่งห้ามมันเข้ามาในบ้านโดยเด็ดขาด ที่ห้องทำงานของด็อกเตอร์ฟิลิปเจ้าอิมได้พบกับแว่นตาของด็อกเตอร์ฟิลิปโดยบังเอิญซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ด็อกเตอร์ฟิลิปจะลืมแว่นตาที่เขาสวมใส่อยู่เป็นประจำนั่นยิ่งทำให้เจนมั่นใจว่าด็อกเตอร์ฟิลิปยังคงอยู่แถวนี้ที่ไหนสักแห่ง เช้าวันรุ่งขึ้นเจนใช้กล้องส่องทางไกลมองหาร่องรอยของด็อกเตอร์ฟิลิปแต่เธอกลับพบรถตู้ของนายไบลี่ที่จอดนิ่งอยู่บนถนน และเมื่อเจนเดินไปดูที่รถเธอก็ไม่พบวี่แววของนายไบลี่ แต่ทว่าเธอกลับพบเจ้าลิ้งที่อยู่ในรถคันนั้น ในตอนนั้นเองความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในความคิดของเจน หรือว่าบางทีเจ้าลิ้งอาจมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของทั้งนายไบลี่และด็อกเตอร์ฟิลิป และรถตู้คันนี้เป็นเพียงยานพาหนะเดียวที่สามารถพาเธอเข้าเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือได้ แต่เมื่อเจนลองสตาร์ทรถปรากฏว่ารถก็สตาร์ทไม่ติด เจนจึงออกอุบายให้เจ้าลิงช่วยเข็นรถเพื่อกระตุกเครื่องยนต์ให้ติด แต่ว่าแทนที่มันจะช่วยมันกลับพยายามเข็นรถให้ตกหน้าผา แต่โชคดีที่เจนสามารถกระโดดหนีออกมาจากรถได้ทัน
ลิ้งหยุดเข็นนะ
และที่บริเวณหน้าผาเจนได้พบกับรถของด็อกเตอร์ฟิลิปพลิกคว่ำอยู่เบื้องล่างของหน้าผาภาพนั้นยิ่งตอกย้ำความสงสัยในใจเธอว่าเจ้าลิงอาจเป็นฆาตกรที่ฆ่าด็อกเตอร์ฟิลิปเช่นเดียวกับที่มันพยายามผลักรถของเจนให้ตกหน้าผาเพื่อให้เธอจบชีวิตที่นี่เช่นกัน ในตอนนี้เจ้าลิงมันไม่ใช่ลิงแสนรู้และน่ารักอีกต่อไปแต่กลายเป็นลิงที่บ้าคลั่งดุร้ายและมันต้องการที่จะฆ่าเจน
อีฟเปิดประตูสิ
เมื่อเจนกลับเข้ามาในบ้านอย่างปลอดภัยอิมจึงได้พาเธอไปยังตู้เก็บปืนของด็อกเตอร์ฟิลิปเพื่อให้เธอใช้มันป้องกันตัวจากเจ้าลิง แต่ยังไม่ทันไรเจ้าลิงก็แอบงัดเข้ามาในบ้านได้สำเร็จและมันพยายามพังประตูเข้ามาในห้องครัวเจนจึงใช้ปืนลูกซองยิงสวนไปที่ประตูห้อง กระสุนปืนทำให้มันได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงไล่ล่าเจนอย่างไม่ลดละจนเธอต้องเข้าไปหลบที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นที่เดียวที่เจ้าลิงไม่สามารถงัดประตูเข้ามาได้ และที่นั่นเองเจนค้นพบเส้นทางลับที่เชื่อมไปยังทางออกของถ้ำชายฝั่งหนทางเดียวที่อาจนำเธอให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของเจ้าลิง จากนั้นเจนจึงเดินลัดเลาะไปตรวจดูที่รถของด็อกเตอร์ฟิลิปแต่ทว่าเธอก็ไม่พบศพของเขาอยู่ที่นั่น ขณะเดียวกันอิมที่กำลังเสียขวัญก็ตื่นตกใจปีนหนีขึ้นไปบนหน้าผาทำให้เจนต้องรีบปีนตามมันขึ้นไป แต่แล้วเธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบศพของนายไบลี่ที่ถูกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ด้านบนของหน้าผาและด้วยความตกใจทำให้เธอลื่นตกลงมาและได้รับบาดเจ็บฟกช้ำ เป็นเวลาเดียวกันที่เดวิดแฟนของเจนพร้อมกับเดนิสและทอมเพื่อนของเขาได้ขับรถมาที่คฤหาสน์ของด็อกเตอร์ฟิลิปเพื่อตามหาเจน แต่พวกเขากลับพบเพียงบ้านที่ว่างเปล่าเดวิดไม่พบตัวเจนอีกทั้งยังมีร่องรอยของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายในบ้าน แต่แล้วเดนนิสที่ยืนรออยู่ด้านนอกคฤหาสน์เขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นมาจากบ่อน้ำหน้าบ้านด้วยความสงสัยเขาจึงชะโงกหน้าลงไปมองแต่แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบศพของด็อกเตอร์ฟิลิปนอนแน่นิ่งอยู่ที่ก้นบ่อแต่ทันใดนั้นเจ้าลิงก็จัดการฆ่าเดนนิสให้ตกลงไปตายอีกศพ ขณะเดียวกันภายในคฤหาสน์เดวิดและทอมต่างแยกย้ายกันค้นหาเจนทอมที่กำลังสำรวจอยู่บริเวณชั้นล่างก็พลันได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากประตูหน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวลิงก็พุ่งเข้ามากระชากแขนของเขาอย่างรุนแรงจนเสียงกระดูกลั่นและคอหักในทันที ไม่นานนักเดวิดพบว่าเพื่อนๆของเขาหายตัวไป และในขณะนั้นเองเจ้าลิงก็ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาโดยไม่ทันตั้งตัว ในขณะเดียวกันเจนตัดสินใจกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งเพื่อตามหาอิมทันทีที่เธอก้าวเข้ามายังห้องอาหารเธอกลับพบเจ้าลิงที่นั่งรอเธออยู่เหมือนรู้ว่าเธอจะมาแต่ทันใดนั้นเจนเหลือบไปเห็นรถของเดวิดจอดอยู่ที่ด้านนอกนั่นทำให้เธอไม่อาจเสียเวลาได้อีกต่อไปเธอต้องรีบหาตัวเดวิดก่อนที่ลิงจะลงมือฆ่าเขา
เดวิด
เจนหนีไป เจน หนีไป
เมื่อเจนพบเดวิดที่ถูกเจ้าลิงทำร้ายจนขาหักเธอพยายามแบกร่างของแฟนหนุ่มแล้วรีบพาเขาหนีออกไปจากที่นั่นแต่เจ้าลิงไอ้ลิงบ้าก็วิ่งไล่ตามพวกเขาไปทั่วคฤหาสน์ไม่ว่าทั้งสองจะพยายามหนีไปทางไหนแต่ก็ไม่อาจเอาชนะความว่องไวของมันได้ เจ้าลิงวิ่งดักหน้าดักหลังพวกเขาทุกทางที่เป็นทางออกทำให้เดวิดและเจนไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งหนีเข้าไปในห้องครัวพวกเขารีบดึงเตาอบมาขวางประตูเพื่อถ่วงเวลาและกันไม่ให้มันตามเข้ามาได้ จากนั้นเดวิดและเจนจึงหนีลงไปซ่อนตัวในห้องใต้ดินที่ซึ่งมีบานประตูแข็งแกร่งที่เจ้าลิงไม่สามารถใช้นิ้วของมันเปิดออก และที่นั่นเองเจนเห็นหนทางที่จะกำจัดลิงด้วยการเปิดวาล์วแก๊สที่ห้องใต้ดินปล่อยให้แก๊สไหลย้อนกลับไปยังเตาก่อนจะวางแผนล่อลวงให้มันเป็นฝ่ายจุดไฟด้วยตัวเอง ทุกอย่างดำเนินไปตามแผนสัตว์หน้าขนตกหลุมพรางของมนุษย์เสียงท้าทายของเจนปลุกเร้ามันให้คว้าบุหรี่ขึ้นมาจุดและในเสี้ยววินาทีนั้นแก๊สที่ฟุ้งกระจายก็ลุกติดไฟเผาไหม้ห้องครัวจนกลายเป็นทะเลเพลิง แต่แทนที่มันจะตื่นตระหนกเจ้าลิงกลับตื่นเต้นกับเปลวไฟ มันปีนป่ายหนีขึ้นไปยังชั้นสองพลางหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เปลวไฟก็ค่อยๆลามตามขึ้นไป จนในที่สุดความร้อนและเปลวเพลิงก็ไล่ต้อนมันไปจนมุมบนหลังคาคฤหาสน์ แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ยอมหยุดมันหยิบบุหรี่ซิก้าอีกมวนจุดไฟสู่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของมันจะเสียหลักร่วงตกลงสู่ทะเลเพลิงเบื้องล่าง และแล้วเจนจึงได้พาเดวิดออกมาจากที่นั่นได้อย่างปลอดภัย โดยระหว่างทางที่ทั้งสองขับรถออกมาเจนก็ได้พบกับอิมอีกครั้งเธอจึงรับมันขึ้นรถก่อนจะขับออกไปจากที่นั่น แต่ขณะที่รถแล่นออกไปภาพสุดท้ายก่อนลับสายตาคือทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยศพแกะนอนตายด้วยน้ำมืออันเหี้ยมโหดของอิมชิมแปนซีตัวน้อยผู้น่ารัก และหนังก็จบลง ลิ้งค์เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กำกับภาพยนตร์โดยริชาร์ดเฟรงคลินผู้กำกับจากโรดเกมส์จับคนมาขึ้นเขียงภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และไซโคภาคสองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องลิ้งค์นำแสดงโดยอลิซาเบธชูและเทอเรนซ์ สแตมป์โดยในภาพยนตร์เรื่องลิ้งค์เล่าเรื่องราวของเจนนักศึกษาสาวมหาลัยที่ต้องพักอาศัยอยู่ในบ้านพักของอาจารย์เพื่อค้นคว้าศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสัญชาตญาณของลิงแต่ทว่าการอยู่ที่นั่นกลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อลิงลิงอุรังอุตังตัวหนึ่งเกิดคลุ้มคลั่งและมันพร้อมจะสังหารมนุษย์ทุกคนที่อยู่รอบตัว จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้มาจากการที่ผู้กำกับริชาร์ดแฟรงคลินเขาบังเอิญได้อ่านบทความในนิตยสาร National Geographic ซึ่งกล่าวถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของลิงชิมแปนซีที่พวกมันไม่เพียงแต่ทำร้ายกันเองแต่บางครั้งพวกมันก็ถึงขั้นฆ่ากันเองอีกด้วย จากบทความนั้นทำให้ต่อมาริชาร์ดแฟรงคลินเกิดไอเดียที่จะให้ลิงเป็นฆาตกรที่สามารถฆ่าคนได้ เมื่อผนวกกับความหลงไหลในผลงานของอัลเฟรดฮิชคอกและประสบการณ์ในการกำกับไซโคภาคสองมาก่อนริชาร์ดแฟรงคลินจึงนำแนวคิดทั้งหมดมาสร้างเป็นภาพยนตร์แนวสัตว์สยองขวัญที่ชื่อลิ้ง ส่วนเจ้าลิ้งหรือชื่อจริงของมันคือเจ้าล็อกลิงอุรังอุตังเพศผู้ที่รับบทนักแสดงนำในภาพยนตร์แม้ว่าบทบาทในเรื่องจะถูกเขียนให้เป็นลิงชิมแปนซีแต่สุดท้ายกลับถูกปรับเปลี่ยนให้ใช้ตัวแสดงเป็นลิงอุรังอุตังแทนทำให้ต้องมีการย้อมสีขนใหม่เพื่อให้มีสีที่เข้มขึ้นและมันต้องสวมหูเทียมเพื่อให้ดูเหมือนชิมแปนซีมากขึ้น แต่ถึงจะพยายามแปลงโฉมให้มันเหมือนลิงชิมแปนซีแต่ไม่ว่าจะมองยังไงมันก็เป็นลิงอุรังอุตังอยู่ดีนั่นแหละครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการแสดงของลิงในภาพยนตร์ก็คือเรเบอร์วิกนักฝึกสอนสัตว์มากฝีมือผู้ที่เคยฝากผลงานเอาไว้ในภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง The Birds ของอัลเฟรด ฮิชคอกรวมถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่ต้องใช้สัตว์ในการแสดง สำหรับบทบาทของลิงลิงอุรังอุตังบ้าคลั่งเรเบอร์วิกทุ่มเทเวลาในการฝึกฝนเจ้าลิงอุรังอุตังจนสามารถสั่งให้มันวิ่งไล่ล่าวิ่งฝ่ากองไฟและแสดงฉากต่างๆได้อย่างสมจริง ต้องขอชื่นชมทั้งคนฝึกและลิงที่ทำให้ตัวละครลิงดูมีสีสันและทำให้ผู้ชมเชื่อได้ว่ามันคือลิงที่กำลังบ้าคลั่งและดุร้ายจริงๆ ขณะที่นักแสดงสาวอลิซาเบธชูซึ่งรับบทเป็นเจนนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านพร้อมกับลิงสามตัว ซึ่งบทบาทนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเพราะนอกจากจะต้องเป็นตัวแบกเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดแล้วเธอยังต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับตัวแสดงที่เป็นลิงอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีอลิซาเบธชูได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถด้านการแสดงของเธออย่างชัดเจนและเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นนักแสดงมากฝีมือได้ในอนาคต ลิ้งค์เปิดตัวครั้งแรกในเทศกาลภาพยนตร์ Avoriaz Fantastic Film Festival ที่ฝรั่งเศสในช่วงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และสามารถชนะหนึ่งรางวัลพิเศษจากคณะกรรมการ แต่เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าโรงฉายในช่วงเดือนตุลาคมปีเดียวกันปรากฏว่าภาพยนตร์ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักวิจารณ์เท่าไหร่นัก ขณะที่รายได้ในบ็อกซ์ออฟฟิศก็ค่อนข้างที่จะแย่พอๆกันด้วยต้นทุนการสร้าง หก ล้านเหรียญสหรัฐแต่สามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเหรียญสหรัฐเท่านั้น มากันที่คะแนนความน่าดูของภาพยนตร์เรื่องนี้เว็บไซต์ให้คะแนนหนังอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี ได้ให้คะแนนความน่าดูเอาไว้ที่ ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ ส่วนทางด้านของเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ได้ให้คะแนนเอาไว้ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องลิ้งค์ที่รายการหนังผีวิดีโอเก่าได้แนะนำสรรหามาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกับทางช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์